สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุนาพรหมและรายการ CEO Talk เป็นประจำนะครับ ทาง Giffarine Channel และวันนี้ครับ รายการของเรายังคงเปิดต้อนรับคำถามจากท่านผู้ชมทางบ้าน ที่ส่งมาร่วมพูดคุยกันในรายการได้อย่างเต็มที่นะครับ ส่งมาได้เลยครับ หนึ่งคนส่งมาได้มากกว่า หนึ่งคำถามนะครับ ทางอีเมล address ที่ปรากฏอยู่ด้านหน้าจอโทรทัศน์นี้ และวันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัท Giffarine Skyline Unity จำกัด ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเรา แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอครับวันนี้มีคำถามจากสุภาพสตรี ก็อ่านแล้วน่าเห็นใจนะครับ
ค่ะ
แต่ผมก็พยายามทำความเข้าใจกับคำถาม เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยดิฉันกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วค่ะ
อืมค่ะ
คือแต่ก่อนเนี่ยแต่งงานอยู่กินกับสามีนะครับ แล้วก็มีลูกด้วยกัน แต่สามีก็ทำงานตัวเองก็เป็นแม่บ้านทำให้แต่ก่อนเนี่ยการเป็นแม่บ้านก็ทำให้เขาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้มีสังคม หรือไม่ค่อยได้มีเพื่อนฝูงนัก
อือฮึ
แต่มาวันนี้ก็มีเหตุที่อาจจะไม่ได้อยู่ร่วมร่วมกันกับสามีแล้ว แล้วก็ต้องดูแลลูกด้วย
อืม
ก็เลยคิดว่าอยากจะลองหาอาชีพอะไรทำดู เพราะในอดีตเคยเป็นแม่บ้านมาโดยตลอดนะครับ ก็เลยมามาลองทำกิฟฟารีน แต่เขาเนี่ยมีความกังวลใจ เขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนโลกแคบ ไม่ค่อยมีสังคม ถ้าจะเริ่มต้นทำกิฟฟารีนจริงๆเนี่ยก็มีความกังวลใจไปต่างๆนานา เขาเขียนมาประโยคนึง เขาบอกว่าคุณหมอคิดว่าโลกจะเปลี่ยนไปไหมคะ ถ้าใจเราเนี่ยเปลี่ยนไปด้วย นี่คือคำถามที่เขาถามมา และถ้าเกิดจะทำกิฟฟารีนเนี่ย คนที่สังคมน้อย เพื่อนน้อย แล้วก็มีโลกแคบอย่างเขาเนี่ยจะเริ่มต้นกับกิฟฟารีนเนี่ยจะเริ่มต้นจากตรงไหนอย่างไรดีครับ
ก็จะเรียนตอบคำถามนี้ก่อนนะคะ โลกจะเปลี่ยนไปไหม ถ้าใจเราเปลี่ยนไปนะคะ
ฮะ ครับ
โลกเนี่ยจะมีสีสันตามใจเราแล้วแหละค่ะนะคะ
ครับ
ถ้าเรารื่นรมโลกก็จะเป็นสีชมพู ถ้าเราซึมเศร้าโลกก็จะเป็นสีเทาอย่างแน่นอนนะคะ ก็ฝากกำลังใจให้คุณแล้วก็ขอแสดงความเห็นใจมาณที่นี้ แต่ขณะเดียวกันนะก็อยากจะให้กำลังใจคุณอย่างมากเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ คุณมีแรงบันดาลใจที่สำคัญที่จะสามารถผลักดันให้คุณเนี่ยสู้ชีวิตแล้วก็สร้างความสำเร็จใหม่อีกครั้ง แรงบันดาลใจนั้นก็คนที่คุณรักมากที่สุดคือลูกนั่นแหละนะคะเพราะว่าจากคำถามก็คือว่าจะต้องดูแลลูกเองใช่ไหมคะต้องต้องหาเงินเลี้ยงลูกนั่นแหละนะคะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกำหนดความแน่วแน่ของแรงบันดาลใจนี้ไว้ว่าเราจะต้องทำให้ลูกเนี่ยสามารถที่จะเติบโต มีการศึกษาที่ดี มีคุณภาพชีวิตที่ดี เพราะสองมือของแม่ให้ได้นะคะ แล้วทั้งหมดเนี่ยจะเป็นจริงได้ โลกของคนบางคนที่คิดว่าตัวเองคับแคบเนี่ยโลกมันคับแคบเนี่ยเพราะใจเราคิดว่ามันแคบนะคะแต่ถ้าเผื่อคุณมองไปรอบๆมองให้กว้างขึ้นเนี่ยนะคะคุณมีสังคมมากกว่าที่คุณคิดคุณมีคนที่ครั้งหนึ่งคุณเคยรู้จักอย่างแน่นอนเพียงแต่ว่าระยะเวลาอาจจะทำให้เหินห่างกันไป
ครับ
นะคะเพื่อนเก่าคนที่เคยรักเราเริ่มจากคนที่เคยรักเรารักเราอยู่นะคะยังมีมีความรู้สึกที่ดีต่อกันอยู่อันนี้จะเป็นคนที่คุณสามารถเริ่มต้นเข้ามาสู่สังคมของการทำธุรกิจได้นะคะในเริ่มแรกเนี่ยอยากให้คุณทำเริ่มต้นจากความทำความเข้าใจกับตัวเองก่อนอาจารย์เอกนะคะทำความเข้าใจกับตัวเองก่อนว่าเราพร้อมไหมที่จะลุกขึ้นมาสร้างสิ่งที่ดีด้วยสองมือของเราเพื่อลูกที่เรารักถ้าพร้อมคุณก้าวเข้ามาใน
ครับ
Giffarine นะคะที่นี่ทุกคนต้อนรับคุณนะคะแล้วก็ที่นี่เนี่ยไม่ได้ทำให้คุณยุ่งยากลำบากไม่ได้ทำให้คุณต้องไปกู้เงินมาลงทุนแต่อย่างใดที่นี่เนี่ยจะทำให้คุณได้มีเวลาอยู่กับลูกแล้วก็มีเวลาที่จะสร้างความสำเร็จได้ภายใต้กรอบที่เราได้วางนโยบายเอาไว้นะคะแล้วก็จะเริ่มต้นทำงานกับใครอย่างไรเนี่ยนะคะเดี๋ยวจะค่อยๆเรียนรู้เองค่ะ
ครับ ในความเป็นจริงแล้วคุณหมอกำลังจะบอกว่าทุกคนมีสังคมหมดแหละ แต่บางทีอย่าเพิ่งคิดว่าเราเนี่ยมีเพื่อนน้อยหรือสังคมน้อยนะครับ
ใช่ คือคนบางคนจะคิดว่าเขามีสังคมแคบทั้งๆที่จริงๆอ่ะมันไม่แคบเหมือนที่เขาคิดหรอกเพียงแต่อาจจะอยู่บ้านมานาน
ครับ ครับ
แล้วไม่ได้เจอกันนานแต่ไม่ใช่ว่าในแต่ก่อนเราไม่เคยรู้จักใครใช่ไหมอาจารย์เอกใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ แล้วบางคนก็เข้าใจคิดว่าเข้าใจว่านะฮะ
ค่ะ
การทำเครือข่ายหรือขายตรงต้องรู้จักคนเยอะ แต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยเราเริ่มต้นจากคนเพียงไม่กี่คน แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีคนปริมาณมากๆในช่วงแรกๆใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ค่ะคำแนะนำที่ง่ายที่สุดคือเริ่มจากคนที่รักเรานั่นแหละค่ะนะคะคนที่รักเราเนี่ยนะคะจะเป็นคนที่พร้อมที่จะมองเราในแง่ที่บวกนะคะแล้วก็มองว่าเออเขาอยากช่วยเราเอ่อผู้หญิงที่กำลังดูแลลูกเนี่ยนะคะจะจะจะเรียนตรงๆนะคะว่าทุกคนเห็นใจค่ะแต่หมอไม่ได้อยากให้คุณเริ่มต้นให้คนอื่นสงสารนะคะแต่หมอจะมองว่าสังคมเห็นใจเข้าใจและพร้อมที่จะยื่นมือมาช่วยเหลืออย่างแน่นอนนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าเครือข่ายที่เป็นแสนเป็นล้านคนเนี่ยอาจจะเริ่มต้นมาจากการดูแลคนเพียงแค่ สองสาม คนเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
ครับ
เริ่มสักหนึ่งให้ได้ก่อนเราค่อยๆคิดหนึ่งนั้นน่ะคนแรกค่ะคุณเองนะคะนะคะลองศึกษา
ครับ ครับ
Giffarine ดูลองลองศึกษาสินค้าดูลองใช้สินค้าดูเรารักไหมเราชอบไหมทำไมเราใช้เราชอบล่ะเราเอาความรู้สึกที่เราใช้เราชอบไปเล่าให้คนอื่นฟังต่อได้ไหมแล้วธุรกิจมันเกิดขึ้นจากอะไรรายได้มาจากไหนเดี๋ยว upline ก็จะมาช่วยอธิบายว่าเออเนี่ยสินค้าของเราก็ไม่ได้แพงกว่าสินค้าที่วางขายในห้างร้านคุณภาพก็ดีเราเพียงแต่ส่งต่อความรู้สึกนี้ไปและสร้างกิจการของเราเองแล้วไปชวนคนอื่นมาเป็นเจ้าของ Giffarine เหมือนกันลองค่อยๆคิดดูแล้วก็ลองค่อยๆหาคนดูเชื่อว่าคุณเริ่มต้นจากสักหนึ่งคนที่รักคุณได้คุณก็จะมีคนที่สอง สาม สี่ต่อไปได้ค่ะ
ครับ พยายามมองหาโอกาสที่มีอยู่ในตัวเองนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรามองเห็นแต่ข้อจำกัดเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็เหมือนเราปิดโอกาสให้ตัวเองด้วย
แล้วเราจะทำอะไรไม่ได้ค่ะ
ครับแล้วผมก็เชื่อว่าท่านที่ถามมาก็ยังคงมีโอกาสที่ดีๆ และอาจจะมีมากกว่าหลายๆท่านด้วยซ้ำไป ยังไงทางรายการของเราก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ใช่
วันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วนะครับ พบกับคำตอบจากคุณหมอได้ใหม่ในครั้งต่อไป และเรามาลุ้นกันนะครับว่าคำถามของใครจะได้ถูกนำมาออกอากาศครับ วันนี้เวลาหมดแล้ว แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ